อ่าสวัสดีสวัสดีด้วยนะฮะและนี่คือก็อยู่ในรายการ Nesserker นะ The N S K Televison นั่นเองแล้วก็อยู่กับเกม Battlefield ทรี นะฮะ มีตัว ที เอ็ม เล็กๆนะ อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น เออเราจะมา cast เกม Battlefield สาม กันนะในโหมดแคมเปญนะครับ ซึ่งดู option ก็ปรับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ ปรับ medium นะฮะ ก็คุณภาพก็ไอ้นั่นนะภาพนี่ผมเล่นไปถึง ก็เล่นไปไกลแล้วอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมา start new campaign กันดีกว่า เดี๋ยว เออ start แม่งเลยปึ๊บ เอาระดับไหนดีครับท่านผู้ชม normal normal ก็ยากแล้วนะครับ จริงๆจะเอา easy กูจะกดดูเฉยๆว่า normal เป็นไง แม่งเข้าซะเลย <laughs> โอเค คุณภาพก็ปรับ medium นะ เพราะว่าผมปรับ high อะเล่นแล้ว เออ ไม่ lag ดี แต่พอถ่ายปุ๊บ อืม ไอสัตว์ lag โคตรๆแค่ medium อะแค่ถ่ายแม่งก็เทคสเปคแล้วอะต้องปรับ low จริงๆอะแต่ตอนนี้ผมปรับ medium อยู่นะครับ เพื่ออรรถรสในการเล่นนะครับ จริงๆเราอาจจะไม่ดูก็ได้ทำไมมันช้าวะ แต่รอสักครู่เนี่ยนะ โอเค ก็มากันแล้วนะครับ ก็ดูรู้สึกว่าฉากไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็น trailer มันจะ lag นะครับ ไอ้ช่วงต้นคลิปอะซึ่งก็ออกมาเล่นกันเลยนะฮะ โอเค อย่างแรกก็ยิงไงสัตว์ ไม่ต้องพูดอะไรมากไป ผมเล่นมาแล้วนะครับ เล่นไปหลาย mission อยู่ ก็กลับมาเล่นอีกทีนึง ไม่ได้เล่นจนจบอะแต่ผมเล่นไปเล่น spoil ในเรื่องเอาไปประมาณสักห้าหก mission แล้วนะครับ ออกมาเล่น cast ให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละนะฮะ อ้าวเฮียอะไรมึงอืมอ่าก็ก็ทำการมันแย่งปืนเราไปใช่ไหมเราก็ตบหน้าไปทีหนึ่งนะครับไอ้ต่อยดิแล้วก็ถีบแม่ง เฮ้ยลูกซองกูไปแล้วยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย อ้าว ซี โฟร์ อ่าแต่กูไปได้นะ กูไปทางนี้ไอ้สัตว์ เฮ้ยเออปื้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์แพงเออไม่โดนนะฮะ ก็คุณภาพก็ปรับ medium นะครับ cast ไปในช่วงเนี้ย ไม่ lag ดิ อันนี้เป็น mission เอ่อที่ชื่อว่าอะไรวะ Semper Fidelis นะฮะ เป็นด่านในรางรถไฟนั่นเอง เราจะอยู่บนรถไฟแบบนี้นะ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเฮ้ยใครปิวมาหน้าพ่อของเปล่าไปดูดิ เฮ้ย เออ โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะครับทำไมวะ วิ่งไปดิ วิ่งไม่ได้ แม่ง อะไรวะไปช่างแม่ง ไปเถอะไป ลง โอเค แล้วก็สู้รบกันต่อนะ พอลงไป มาทำเหี้ยอะไร เฮ้ย หลบเว้ย อืม ตายหมดเลยพวกนี้เว้ยกากจริง พวกบอทก็เล่นกับบอทก็อย่างเงี้ยแหละ ใครมี ซี โฟ อยู่เต็มไปหมดนะเราก็ต้องไปตามหาไอ้บอส เฮ้ยไม่ใช่ดิ เป็นไอ้เหี้ยเนี่ย อ่ะเออแต่เราไม่รู้มันเป็นใครนะฮะ มาคนเดียวเลยไง ฮะ อืม แค่นั้นนะครับ ผมก็จะแปลให้พอที่จะแปลได้นะครับ โอเค ก็จบ mission แล้วติดตามกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับฟู มันให้เราแยกกันไปครับ
Not a single civvy.
โอเคแล้วก็เดินตามไป
I don't like this shit.
เออโดน sniper ยิง เฮ้ย ลากเพื่อนมานะครับกด spacebar ย้ำๆ เออ นะ อะไรนะ pop smoke